วันนี้เวลา 12:32 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชในการนี้ทรงวางพวงมาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงมโนราของนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชจำนวน 109 คน มโนราหรือโนราเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านชั้นสูงของภาคใต้ที่นิยมเล่นสืบทอดกันมายาวนานไม่น้อยกว่า 400 ปีมีการผสมระหว่างการร้องการรำบางครั้งมีการเล่นเป็นเรื่องราวและสะท้อนถึงความเชื่อและพิธีกรรมมีดนตรีเป็นลูกเล่นรับส่งตลอดการแสดง ผู้รำโนราสวมเครื่องแต่งกายที่ทำด้วยลูกปัดหลากสี มีสวมปีกและหางคล้ายนกสวมเสื้อทรงสูงต่อเล็บยาวทำด้วยโลหะ โดยปี 2564 ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนโนราศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่สืบทอดกันมานานและนิยมอย่างแพร่หลายในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยให้เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติเป็นอันดับที่ 3 จากนั้นเสด็จไปยังวิหารพระทรงม้าทรงวางพวงมาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชซึ่งองค์พระมหาธาตุเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกาขนาดใหญ่ปรียอดประดับแผ่นทองคำและอัญมณีหลากชนิดมีเจดีย์รายในเขตพุทธาวาสรอบองค์พระมหาธาตุ149 องค์ โอกาสนี้เสด็จไปทอดพระเนตรวัตถุโบราณและพระพุทธรูปสำคัญณศรีธรรมราชพิพิธภัณฑสถานโดยที่วิหารเขียนจัดแสดงเครื่องพุทธบูชาโบราณศิลปะวัตถุที่พุทธศาสนิกชนนำมาถวายอาทิพระพุทธรูปทองคำต้นไม้เงินต้นไม้ทองและนานาเครื่องบูชาเครื่องถนิมพิมพาภรณ์และของใช้มีค่าโดยเฉพาะตู้พิเศษของสายสกุลณนคร รวมทั้งเงินตราจากนานาประเทศ ปัจจุบันยังมีการถวายอย่างต่อเนื่องโดยมีระบบรับและทำทะเบียนอย่างรัดกุม ส่วนวิหารโพลังกาประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์พระพุทธรูปโบราณศิลปะวัตถุเครื่องบูชาพระบรมธาตุโดยเฉพาะพระพุทธรูปสกุลช่างนครศรีธรรมราชต้นไม้เงินต้นไม้ทองขนาดใหญ่เครื่องใช้ของเจ้าพระยานครพระพุทธรูปสมัยทวารวดีศรีวิชัยสุโขทัยและอยุธยาเทวรูปและศิลาจารึกโบราณปัจจุบันจังหวัดนครศรีธรรมราชได้นำส่งเอกสารให้กับยูเนสโกเพื่อพิจารณาให้วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกประเภทมรดกทางวัฒนธรรม ต่อมาเวลา 13:15 น.เสด็จไปยังหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลงานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคใต้ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นโดยเป็นจุดกำเนิดการที่2ต่อจากจังหวัดอุดรธานี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปะหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยของแต่ละจังหวัดและประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ผลงานอัตลักษณ์ศิลปะหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยของกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนรวมทั้งเพิ่มช่องทางการตลาดในการจำหน่ายผ้าไทยผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้คนมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยมีผู้ประกอบการจากจังหวัดกระบี่ ชุมพร ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ภูเก็ต ยะลา สงขลา และสตูล รวม 30 กลุ่ม จะแสดงผลงานที่น้อมนำแนวพระราชดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ไปพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้ผ้าย้อมสีจากธรรมชาติรวมทั้งกลุ่มหัตถกรรมพื้นถิ่นและกลุ่มศิลปาชีพภาคใต้อาทิศูนย์ผ้าบาติกค่ายสิรินธรจังหวัดปัตตานีที่นำลวดลายเรขาคณิตมาผสมผสานเข้ากับดอกไม้ประจำ 14 จังหวัดภาคใต้และสัตว์พื้นถิ่นให้มีความร่วมสมัยสามารถนำมาใช้ได้ง่ายกับทุกเพศทุกวัยโดยใช้สีย้อมจากธรรมชาติอย่างต้นครามสายพันธุ์ปัตตานีผลิตเป็นสีย้อมผ้าบาติกซึ่งเป็นการนำร่องโครงการบาติกโมเดล ในการพัฒนาผ้าบาติกของจังหวัดปัตตานี ผ้าลายสิริวชิราภรณ์จากกลุ่มมีดีนาทับจังหวัดสงขลากลุ่มผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่ที่ประยุกต์ลวดลายจากสถาปัตยกรรมอาคารบ้านเรือนย่านเมืองเก่าสงขลาและเครื่องลายครามโดยใช้เทคนิคบาติกพิมพ์เทียนเขียนเทียนและขยำเทียนซึ่งเป็นเทคนิคซ้อนเทคนิคเพื่อให้ผลงานมีความร่วมสมัยมากขึ้นส่วนสีที่ใช้ย้อมเป็นสีจากพืชพื้นถิ่นและพืชผลตามฤดูกาล ด้านงานย่านลิเภาของกลุ่มสตรีสหกรณ์จักสานย่านลิเภาบ้านนาเคียนจังหวัดนครศรีธรรมราชที่พัฒนารูปแบบจากกระเป๋าสู่ผลิตภัณฑ์ร่วมสมัยโดยผสมผสานความร่วมมือกับกลุ่มมัดย้อมสีธรรมชาติบ้านคีรีวงศ์เป็นการนำสีจากเทรนบุ๊กมาทำให้เกิดลวดลายเพื่อเพิ่มมูลค่าสำหรับผ้าทอยกดอกแบบขีดและลายสีทองแป้นของพัดระดาผ้าทอมือตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรังเป็นการประยุกต์จากลายผ้าโบราณผสมผสานกับลายประจำจังหวัดคือลายแก้วชิงดวงและลายช่อลอกอโดยใช้เทคนิคการทอจกมาใช้กับลายภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อเพิ่มสีที่หลากหลายในผืนผ้า ด้านงานหัตถกรรมกระเป๋าสานเชือกกล้วย กลุ่มกอตานีจังหวัดสงขลาที่นำกาบกล้วยมาทำเป็นเส้นเชือกต่อยอดภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านโดยมีการพัฒนาผลงานให้สามารถออกสู่ตลาดสากล นอกจากนี้ยังมีบูธของรอยเมืองใต้ที่นำผลไม้อาหารและขนมต่างๆมาจัดแสดงเพื่อส่งเสริมให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นอาทิมะม่วงเบาส้มโอลูกจากลูกหยีปลากระบอกร้าสตอดองซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ขึ้นชื่อของแต่ละจังหวัดในภาคใต้ โอกาสนี้ พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภาคใต้ถวายการบ้านซึ่งได้พระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เมื่อครั้งเสด็จไปทอดพระเนตรนิทรรศการที่จังหวัดปัตตานีเมื่อปี 2567 ทั้งเรื่องการใช้สีจากหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยมาปรับใช้เพื่อให้ตอบโจทย์กับโลกปัจจุบันอาทิแผนกเครื่องปั้นดินเผาโปรดให้เพิ่มลวดลายผลไม้ชุดสำหรับใส่ข้าวแช่โปรดให้ทำฝาปิดและช้อนเพิ่มตะกร้าใส่ของโปรดให้เพิ่มสัตว์ต่างๆให้เกาะอยู่บนที่จับแผนกลิเผากันบ้านที่นำมาถวายทั้งกระเป๋ารูปทรงมังคุดตะกร้าถอดลอยน้ำผลิตภัณฑ์มีความสวยงามทันสมัยมากขึ้นโปรดให้ทำชิ้นงานให้ชินมือเนื่องจากสมาชิกมีอายุมากขึ้นแผนกกระจูดกระเป๋าโปรดให้ทำขนาดที่หลากหลายให้เพิ่มลายปักเช่นผลไม้รสเปรี้ยวหรือตัวอักษรและเปลี่ยนสีหูจับรวมทั้งทดลองนำงานถักมาตกแต่งที่กระเป๋า ทั้งนี้โปรดให้ที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยผู้เชี่ยวชาญการย้อมสีธรรมชาตินักวิชาการและนักออกแบบชั้นนำของประเทศให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่ช่างทอผ้าช่างจักสานและผู้ประกอบการอาทิการต่อยอดผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมตามเทรนด์แฟชั่นร่วมสมัยการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาดและการสร้างแบรนด์ให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมสู่ตลาดสากล ในการนี้พระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ประเภทผ้าบาติกแก่ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและผู้ชนะเลิศจากการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับประเทศประจำปี 2567 ซึ่งทรงออกแบบผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์เนื่องในโอกาสที่ทรงได้รับการถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัตราภรณ์ประจำปีการศึกษา 2566 จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยประเภทผ้าบาติกลายที่ 1 ประกอบด้วยลายดอกพุดตาลลายหัวใจดอกพุดตาลลายมยุรสิริลายม้าและลายขอเจ้าฟ้า 2568 ส่วนลายที่2ประกอบด้วยลายดอกพุตานลายหัวใจดอกพุตานลายช่อดอกพุตานลายมยุรสิริลายม้าและลายขอเจ้าฟ้า 2568 ซึ่งลายพระราชทานลายที่2นี้เพิ่มลายช่อดอกพุตานเป็นช่อลายที่ประกอบขึ้นด้วยดอกพุตาน5ดอกเรียงไล่ขนาดจากใหญ่ไปถึงดอกยอดในรูปทรงหยดน้ำทรงพุ่มซึ่งเป็นรูปทรงลายโบราณที่ปรากฏในภูมิภาคต่างๆหลากหลายอารยธรรม จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติจากหน่วยงานต่างๆที่จัดแสดงเกี่ยวกับผ้ายกอาทิกลุ่มศิลปาชีพทอผ้ายกไหมเมืองนครและกลุ่มสมาชิกศิลปาชีพปักผ้าแบบโบราณซึ่งเป็นกลุ่มที่ดำเนินงานสนองพระราชสวนีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการจัดทำเครื่องแต่งกายเพื่อใช้ในการแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงการแสดงผ้าลายไทยอัตลักษณ์ภาคใต้ที่มีความงดงามโดดเด่นทั้งผ้ายกนครผ้ายกนาหมื่นศรีจังหวัดตรังและผ้ายกภูมิเรียงจังหวัดสุราษฎร์ธานีศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติชุมพรนำเสนอกระบวนการผลิตผ้าไหมที่ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยตรานกยูงพระราชทานสีทองมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนำเสนอการทอผ้ายกลายราชวัตรโคมซึ่งเป็นที่นิยมแพร่หลายและเป็นทักษะความชำนาญของช่างทอในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อนเสด็จกลับทอดพระเนตรการแสดงหนังตะลุงหนังวาทีทรัพย์สินโดยนายวาทีทรัพย์สินทายาทศิลปินแห่งชาติและลูกศิษย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชผู้สืบสานและถ่ายทอดภูมิปัญญาการแสดงหนังตะลุงของนายสุชาติทรัพย์สินศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้านปี 2549 ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศการประชันหนังตะลุงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในงานประเพณีบุญศาสตร์เดือน10ติดต่อกัน3ปีซ้อนหนังตะลุงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ทางศิลปะการแสดงของภาคใต้ที่อนุรักษ์สืบสานต่อกันมายาวนานนับร้อยปีและสันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย